สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะ รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ อันนี้ เป็น ห้าคำ โอเค หนึ่ง สอง สาม สวัสดีนะครับนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการดูดวงชะตารายวัน นะครับ หรรษามหาสนุก นะประจำในวันศุกร์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ขึ้นห้าค่ำเดือนสิบปีฉลู ในวันนี้สามารถที่จะทำการมงคลได้ คุณจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆนะครับ สามารถที่จะทำการมงคลได้ นะ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลย นะครับนะถ้าใครต้องการที่จะหาฤกษ์ที่ดีนะครับ ตรงตามดวงชะตา จะอย่างไรก็แล้วแต่นะ ก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับ จะได้ตรงกับในดวงชะตา นะ เพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตา กับอาจารย์เป็นการส่วนตัว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ติดต่อมาได้ ดูดวงชะตาทางโทรศัพท์ นะครับ หรือทางไลน์ทาง Facebook ได้ นะช่องทางออนไลน์ นะครับ แล้วก็ ถ้าคุณจะแอดไลน์เห็นไหมอาจารย์ก็มี คิว อาร์ code ไว้ให้ นะครับ ถ้าคุณจะสแกน คิว อาร์ code คุณก็กดไปที่กล้องถ่ายรูป แล้วคุณก็เอามาสแกนกดไปที่ไลน์ นะ แล้วก็ไปที่เพิ่มเพื่อน นะเป็นสัญลักษณ์รูปคนแล้วมีเครื่องหมายบวก นะคุณก็กดเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีที่ที่คุณให้กดเพิ่มเพื่อนนะกดสแกน คิว อาร์ Code คุณก็กดไปที่สแกน คิว อาร์ Code หรือถ้าไม่อย่างนั้นคุณก็กดไปที่ ไอ ดี ไลน์ นะ ไอ ดี ไลน์ คุณก็พิมพ์ไปเลย หนึ่งห้าห้าหกห้าหกเก้าเก้า นะครับไม่ต้องมีองค์มีแอดอะไร นะเอออีกไลน์อีกอันนึงมันเป็นไลน์แอดนะมันโทรไม่ได้แต่ถ้าเป็นไลน์แบบนี้มันสามารถที่จะโทรได้ นะครับนะ โอเคอันนี้ก็แอดมานะ มาพูดถึงในเรื่องของ ความฝันสำหรับผู้ที่ฝันในขึ้นห้าค่ำถือว่าเป็นความฝันที่เชื่อไม่ได้นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปใส่ใจอะไรมากมาย ในดวงชะตา นะแล้วก็ <coughs> มาพูดถึงในเรื่องของการใส่เสื้อผ้าหรือว่าที่เขาเรียกว่านุ่งผ้าชุดใหม่ นะประจำในวันศุกร์จะเป็นอย่างไรบ้าง มีทรัพย์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใคร ทรัพย์ไม่ค่อยมีขอให้คุณไปหาชุดใหม่มาใส่แนวนี้ อะไรก็ได้คุณอาจจะไปหาซื้อเสื้อธรรมดา เสื้อคอกระเช้านะหรือกางเกงเจเจตัวไม่กี่สิบบาทคุณก็มาใส่นะก็ถือว่าเป็นตัวใหม่แล้วเออดีในดวงชะตานะก็จะมีทรัพย์ สระหัวใหม่ในวัน ศุกร์ อยู่สุขเย็นใจนะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะมีความสุขมีความทุกข์ก็สระผมในวันนี้จะได้ดีขึ้นตัดผมใหม่ในวันศุกร์มีลาภ นะเพราะฉะนั้นคุณสระก่อนเสร็จปุ๊บไปตัดตัดเสร็จปุ๊บก็มาสระอีกทีนึงเออรับรองไข้ขึ้น <laughs> อันนี้ ตัดเล็บวันศุกร์มีโภคทรัพย์โอ้ย ตัดเล็บเลย นะตัดตั้งแต่นิ้วมือยังนิ้วเท้าตัดให้หมดเลยเล็บเล็บนะเออบางทีถ้าคุณถ้าคุณนั่นนะคุณก็ตัดเผื่อพ่อแม่ด้วย นะตัดเผื่อชาวบ้าน <laughs> เออทาน้ำมันในวันศุกร์จะเสียทรัพย์ นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องทาอะไร มากมายนะ โอเคนะครับ <coughs> อันนี้เดี๋ยวจะมาพูดถึง มาถึงเสี่ยง เซียมซี ประจำวันกันก่อน นะ เซียมซี ประจำในวันนี้ นะครับ เราก็ปลุก อย่างนี้นะ <laughs> เป้ง นะ เออเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้ได้ใบที่เจ็ดสิบสาม โชคชะตาท่านในช่วงนี้อยู่ในช่วงภาวะความวิตกกังวล นะครับคือภายนอกท่านดูดีแต่ภายในอาจจะมีความกังวลมีความทุกข์นู่นนี่นั่น ในช่วงนี้ท่านควรทำจิตใจให้สงบ นะครับแล้วก็ตั้งมั่นนะด้วยความมั่นคงจะเป็นผลดี สิ่งที่คาดหวังจะได้รับความสำเร็จหากสิ่งนั้นไม่ได้ใหญ่โตจนเกินตัวมากจนเกินไป นะครับในด้านของความรักเนี่ย ความรักคุณมีโอกาสที่จะประสบผลความสำเร็จตามที่หวังแต่เพราะท่านเนี่ยนะครับตั้งความหวังบางอย่างบางสิ่งบางอย่างกับคนรักของคุณเนี่ยไว้สูงจนเกินไป นะจึงอาจจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยไม่สมหวังในที่สุด <coughs> นะคนหล่อไอนิดนึง อันนี้แล้วก็ต่อมาในเรื่องของธุรกิจการค้าการขายในช่วงนี้นะครับ ท่านควรที่จะปล่อยราคาให้ปล่อยราคาไป เพราะราคาท่านดีอยู่แล้ว ในเรื่องของการหางานทำของคุณเนี่ย ถือว่ามีโอกาสที่จะได้งานทำนะครับ แต่คุณไม่ต้องสร้างเงื่อนไข อะไรมากมายสูงจนเกินไป นะ คุณได้งานก็ถือว่าดีแล้วนะ ไม่ใช่ว่าเขาเรียกคุณไปทำงานนะ คุณก็ไปต่อรองราคานู่นนี่นั่น นะ เออ ขอราคาฉันจะต้องขึ้น ในเงินเดือนจะต้องหลักหมื่นสองหมื่นขึ้นนะ จะต้องมีคอมพิวเตอร์ที่ดีนะ จะต้องมีอุปกรณ์ มีเครื่องมือ มีเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆ ต้องมีให้พร้อม นะ เออ แล้วต้องมีโบนัส มีเบี้ยเลี้ยง นะ ต่างๆ นะ มีเงินเดือนพิเศษ มีค่า โอ ที นะ ตั้งแต่ โอ ที ยันถึง แซด นะ จะต้องมีอะไร เออ แล้วเจ้าของร้านก็บอก เออ มึงไปทำที่อื่น นะ กูเปิดร้านโชห่วย มึงจะมาเอาอะไรนักหนา <laughs> อันนี้ โอ้โห ไม่ ต้องขอโทษที มุกนี้ไม่ขำ ไม่ขำ ขอถอน ขอถอน แหม ยังเอาทีหลังเอามุกใหม่ นะ อันนี้ คะแนนสอบของคุณในวันนี้ถือว่าได้คะแนนที่สูง นะครับ เออ ได้คะแนนที่สูงตาม ที่คาดหวังเอาไว้ ในดวงชะตา นะ เออ เพราะฉะนั้นก็แหมเขาบางคนเขาไม่ไม่ชอบไม่อาจารย์หัวเราะนะ เออ เมื่อเดือนที่แล้วก็ไปอ่านคอมเมนต์ นะแต่ก็แปลกนะ คอมเมนต์ มันต้องปีกว่า <laughs> ผมไม่ชอบไปหัวเราะ ไม่หัวเราะ งั้นกูก็ร้องไห้แทนละกันนะ <laughs> แหม จะไปอะไรมากนักหนาใช่ไหม เออ ขนาดเห็นข่าวไหม เออ พระมหาไพวันพระมหาสมปองนะ ก็เทศนาสนุกสนานดี นะ มันก็ ก็เอาพอประมาณก็พอใช่ไหม เออ ก็แล้วแต่นะ คนเราเนี่ยถ้ามีความสุขเนี่ย หัวเราะวันละนิดจิตแจ่มใส นะครับ หัวเราะวัน หัวเราะหนึ่งครั้ง อายุยืนหนึ่งปี หัวเราะสองครั้ง อายุยืนสองปี นะ หัวเราะทั้งวัน <laughs> อันนี้ แหม ได้บัตรเข้าศรีธัญญาใช่นะ โอ้โห ขนาดนั้นเลย โอเคนะครับ แต่อย่าไปซีเรียส อย่าไปคิดมากนะ พระพุทธเจ้าก็ทรง คือก่อนที่พระพุทธเจ้าจะทรงตรัสรู้เนี่ย นะ ท่านก็ได้ฝึก ธรรมะต่างๆนะครับ ปฏิบัติ นะ ท่านพระพุทธองค์ก็ได้บอกไว้ว่า จะต้องไม่ตึงเกินไป ไม่หย่อนเกินไปนะครับ จะต้องพอดีพอดี อยู่ตรงจุดศูนย์กลางของ center นะ เพราะฉะนั้นก็ขำก็เอาเอาพอดีพอดี เออ นะ พอประมาณก็พอเหมือนกับที่ ในหลวงรอเก้าบอกเศรษฐกิจพอเพียงเออเป็นสำคัญนะเพราะฉะนั้นเอาพอดีเข้าไว้ดีที่สุด นะ โอเคอันนี้ เดี๋ยว จะมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ผ่าดาว today กันเลยนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาประจำในวันนี้เนี่ยนะ เดี๋ยวจะมาพูดถึงในเรื่องของสีก่อน นะครับสีที่ควรเว้นให้เว้นในวันนี้ก็คือสีดำสีดำไม่ดีเพราะสีดำเป็นกาลากินีสัญจร นะครับเพราะฉะนั้นกาลากินีเป็นสิ่งที่ไม่ดีอยู่แล้ว นะครับในดวงชะตาเว้นแต่ว่าดวงคุณ ชาติก่อนทำบุญมาดีบุญทำกรรมแต่งก็อาจจะทำให้ดาวร้ายไปอยู่ในภพที่เสีย อย่างเช่นอริอริมรณะวินาศ เป็นต้น นะครับหมายถึงดับกาลีไปในตัวหมายอันนี้เป็นเคล็ดลับนะในโหราศาสตร์การให้ฤกษ์ นะครับในดวงชะตามันก็เป็นการดับกาลีไปในตัว นะดวงชะตาบางคนทำไมถึงดีบางคนถึงไม่ดี นะเอออันนี้มันก็เป็นจากหลักสถิติต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นในคนเกิดในวันพุธกลางคืนในวันนี้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ต้องระมัดระวังนิดนึง นะครับในเรื่องของความคลั่งไคล้หรือความเชื่อหรือในเรื่องของผลประโยชน์ อะไรต่างๆอบายมุขต่างๆเนี่ยนะจะสร้างความเสียหายให้กับเจ้าชะตา นะครับแล้วก็ต้องระมัดระวังในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโรคร้ายซึ่งหาสาเหตุไม่พบ นะครับด้วยเช่นกันในดวงชะตาของคุณของคนที่เกิดในวันพุธกลางคืนสีดำห้าม ห้ามใส่ในวันนี้ ชาวราศีกุมด้วยเช่นกัน นะครับเพราะฉะนั้นสีที่ดีประจำวันก็จะมีสีฟ้า ชมพูเหลืองและเขียวสีที่ดีสุดก็คือสีชมพู นะครับสีชมพูดีที่สุดในดวงชะตาอัญมณีก็คือโกเมน นะดาวอังคารเกี่ยวข้องกับความขยันขันแข็ง นะครับในดวงชะตาเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวอังคารเนี่ย นะครับถ้าวันนี้คุณขยันสุดๆนะขยันสุดๆคุณจะมีโชคลาภมีสิ่งที่ดีทำให้คุณประสบผลความสำเร็จ <coughs> นะครับในดวงชะตา ต่อมานะ ทิศที่ดีก็จะมีตะวันออกเฉียงใต้แล้วก็ทิศตะวันออกตะวันตกเป็นทิศที่ดีประจำในวันนี้ นะเพราะฉะนั้นคนที่ไม่ดีบอกไปแล้วคนดีสุดบอกไปแล้วนะครับต่อมาคือคือคนที่เกิดในวันอาทิตย์ให้ระมัดระวังปัญหาในด้านของสุขภาพโรคพยาธิต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอย่างที่บอกเนี่ย ในเรื่องของอาชีพเกี่ยวข้องกับ อาหารการกินต่างๆในเรื่องของสุขภาพการดูแลร่างกาย นะไม่ว่าจะเป็น สมัยใหม่หรือจะเป็นแบบโบราณสมุนไพรต่างๆเนี่ยนะ ก็จะดีอย่างต่อเนื่องไปหลายปี นะครับคนจะหันมาดูแลสุขภาพของตัวเองเพิ่มมากขึ้นนะอย่างที่อาจารย์ได้บอกไป นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็สามารถที่จะทำอาชีพประเภทพวกนี้ได้ อย่างเช่นอาหารการกินต่างๆนะคนเราต้องกินทุกวันถูกไหม เออถ้าคุณทำอาหารอร่อย นะทำอาหารอร่อยจับถูกทางรับรองคุณขายดิบขายดีแน่นอน นะครับของกินของใช้อะนะเออคุณจะเป็นเชฟกระทะเหล็กหรือเชฟกระทะทองแดงอะไรก็แล้วแต่ นะก็ถือว่าเป็นผลดี นะครับ นะอาชีพแหมที่แบบ ขายขายอร่อยส้มตำเงี้ยนะ หมูย่าง <laughs> นี่เป็นธรรมดา ถูกไหม เออ โอเคต่อมานะครับมาพูดถึงคนเกิดในวันจันทร์ คนเกิดในวันจันทร์เนี่ยคุณจะมีอำนาจวาสนาที่ดี มีคนให้ความเคารพยำเกรงนะครับคนเกิดในวันพุธกลางวันเนี่ยวันนี้คุณจะมีความมั่นคงที่ดีในดวงชะตา น้ำหนักก็มีโอกาสที่จะขึ้นด้วย นะคุณมีโอกาสติดต่อในเรื่องธุรกรรมนิติกรรมสัญญาเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ บ้านที่ดินที่อยู่อาศัยต่างๆก็จะเป็นไปในทิศทางที่ดีในดวงชะตาของคุณ ต่อมาคนที่เกิดในวัน เสาร์คุณอาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยนิดนึง นะครับแต่ก็อย่าไปคาดหวังอะไรมากมายในดวงชะตาทำให้ดีที่สุดแค่นั้นก็พอ ต่อมาคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะครับถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยจะไว้ใจคุณเต็มที่ นะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำให้ดีให้เต็มที่ด้วยเช่นกันนะครับคนที่เกิดในวันพฤหัสบดี นะ ต่อมาคนที่เกิดในวันศุกร์เนี่ยดวงชะตาประจำในวันนี้ของคุณเนี่ยก็ถือว่าดีอยู่แล้ว ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรการเงินดีดีทุกเรื่องงานเงินความรักทุกสิ่งทุกอย่างนะครับในดวงชะตาของคุณ โอเคเพราะฉะนั้นเนี่ยจากปรากฏการณ์ดวงดาว นะครับ ก็ ดาวพระเกตเนี่ยติดพิษสุนัขตั้งแต่เช้ามืดเลย นะติดพิษสุนัขตั้งแต่เช้ามืดแล้วก็ ชาวต่างชาติก็ต้องระมัดระวัง นะครับแล้วก็ในเรื่องของด้านสุขภาพร่างกายก็ต้องไม่ประมาทด้วย นะครับคือในดวงชะตาเนี่ย มันทำอะไรเนี่ยมันก็อาจอาจจะลำบาก นะครับ จะได้รับอะไรมาแต่ละทีเนี่ยดูช่างลำบากเสียจริง นะในดวงชะตาในช่วงนี้ นะครับต่อมาดาวพระจันทร์ย้ายช่วงเวลาตีสามสามสิบหกนาที จันทร์ก็เข้ามาทับชาวราศีตุลเล็งชาวลัคนาราศีเมษ มีโอกาสได้รับการติดต่อสื่อสารต่างๆมีลาภปากในดวงชะตา นะก็มีโอกาสที่ดีนะครับในดวงชะตาของคุณต่อมาดาวพระจันทร์ทับดาวศุกร์ก็คือหกโมงสามสิบ หกโมงห้าสิบสามนาที จันทร์ทับศุกร์ นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาจันทร์ทับศุกร์หมายถึง ในเรื่องของงานเงิน นะครับดี นะถ้าในด้านของความรักมีโอกาสได้ผัวได้เมียหน้าตาดีสวยโอ้โหมีเสน่ห์ดีในดวงชะตา นะอิจฉาซะเหลือเกิน <laughs> โอเค อันนี้นะต่อมามาเริ่มต้นที่ชาวลัคนาราศีเมษ นะครับ ในดวงชะตาชาวราศีเมษเนี่ยอิทธิพลในเรื่องของการงานของคุณเนี่ยวันนี้ก็ต้องเหน็ดเหนื่อยต้องอดทนให้มาก ส่วนในเรื่องของการเงินก็ถือว่าได้เงิน นะครับในด้านของความรักถือว่าเจ้าชะตาเนี่ยจะมีคู่ครองซึ่งคอยรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ไม่ได้มีปัญหาหรืออุปสรรคอะไรมากมายในดวงชะตาของคุณ นะครับแต่วันนี้ดวงคุณเนี่ยไม่ควรนะที่จะเสี่ยงโชคมากนัก ในดวงชะตาของคุณ นะชาวราศีเมษก็อาจจะเป็นคนที่ออกจะยิงยิงนิดนึง ในดวงชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศี พฤษภ ชาวราศีพฤษภในดวงชะตาของคุณดาวงานกุมรักดาวงานวันนี้ไม่ดี ต้องระมัดระวังอะไรที่มีปัญหาความเสียหายเรื่องงานของคุณ นะครับในด้านของการเงินเนี่ยก็ยังมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะแต่ในวันนี้ก็ถือว่าจะมั่นคงดี นะครับในด้านของความรักเนี่ยคนรักคู่ครองก็จะนำโชคลาภมาให้ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี เมถุนชาวราศีเมถุนในเรื่องของงานดีอยู่แล้ว นะครับในด้านของการเงินดาวพระจันทร์ก็ยังมาอยู่ในภพปุตตะนะก็จะมีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับบุตรและบริวาร นะครับส่วนในเรื่องของ ความรักของคุณก็ถือว่าดีนะถ้าใครมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันวันนี้ก็สามารถพูดคุยกันได้ด้วยเหตุด้วยผลนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎ <coughs> ชาวราศีกรกฎในเรื่องของงานของคุณเนี่ยถือว่าจะมีโชคด้านการงาน นะครับทำให้เต็มที่ไปเลยนะให้ระวังในเรื่องของคำพูดเท่านั้นเองในด้านของการเงินก็จะมีรายได้เข้ามาในระดับหนึ่ง มีผลกำไร นะครับในเรื่องของความรัก นะคุณอาจจะพบเจอคู่ครองซึ่งเป็นคนที่ขยันในการทำมาหากินก็ได้ นะครับหรือดวงชะตาบางคนก็อาจจะเหน็ดเหนื่อยกับคนรัก เออแต่มันก็แตกต่างกันไปนะ ต่อมาชาวลัคนาราศี <coughs> สิงห์ อืมอายจริงต้องกินน้ำแข็ง <coughs> ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์นะ ราศีสิงห์เนี่ยในดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าวันนี้คุณจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกัน นะครับในเรื่องของสุขภาพร่างกายก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก นะแต่ก็ต้องระมัดระวังระวังในเรื่องของการปวดหลังปวดเส้น นะครับในด้านของ การเงินวันนี้มั่นคงดีนะครับมีโอกาสได้เงินจะมีโชคเครดิตก็ดีทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะครับในด้านของการงานก็ถือว่าได้งานนะ นะครับมีโอกาสได้พบเจอเพื่อนเก่าๆโดยไม่คาดคิดคาดฝันมาก่อนในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี กัน ชาวราศีกันวันนี้เงินเข้า งานก็ดี มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในดวงชะตานะครับของคุณเนี่ยก็ถือว่ามั่นคงดีอยู่แล้ว จะมีโชคด้วย นะครับ เออ ในดวงชะตาเนี่ยถ้าใครเจ็บป่วยไม่สบาย นะ บางคนก็อาจจะได้เงินจากประกัน ใช่ไหมสุขภาพคุณไปทำประกันอะไรนะ โควิด เจอจ่ายจบ <laughs> อันนี้เจอปั๊บเดี๋ยวจ่ายนะ เดี๋ยวจบ <laughs> อันนี้แล้วแต่นะแหมนะ เออ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ได้เงินทุกคนนะนะ คนเขาทำประกันต่างๆเขาก็ต้องความเชื่อมั่นใช่ไหม มันก็เป็นธรรมดานะ เออ ในเรื่องของการเงินวันนี้เหรอ ก็ถือว่าได้เงินนะครับ ความรักไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ ในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี ตุล ชาวราศีตุลเนี่ยนะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยนะ ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะครับ การงานของคุณเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดี จะมีอำนาจวาสนาได้รับการสนับสนุนส่งเสริม นะครับ ในเรื่องของการเงินการทองก็ยังถือว่ามีรายจ่ายอยู่ นะ เก็บทรัพย์ไม่ค่อยอยู่ในดวงชะตา แต่ก็ไม่ควรที่จะเสี่ยงโชคมากนัก ต่อมาชาวลัคนาราศี พิจิก ราศีพิจิกเนี่ยมีเกณฑ์การเดินทางติดต่อเรื่องงานนะครับ หรือบางคนงานก็อาจจะมีภาระความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ในเรื่องของโชคลาภก็มีเต็มอยู่แล้ว นะครับ การเงินวันนี้ก็ได้รับการช่วยเหลือที่ดีนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูในเรื่องของการเงินคุณจะต้องขยันขันแข็งให้มากยิ่งขึ้น ถึงจะได้เงินได้ทอง การงานคุณวันนี้ก็ถือว่ามีความมั่นคงดี จะมีโชคนะครับ จะมีสิ่งใหม่ๆ บุตรบริวารจะช่วยเหลือในเรื่องของการงานให้กับเจ้าชะตา เป็นไปในทิศทางที่ดี ในเรื่องของการต่อมา ชาวราศีมังกร ราศีมังกรวันนี้คุณต้องใช้ความอดทนให้มากนะครับ ในเรื่องของการงานวันนี้ก็ถือว่าได้งาน มั่นคงดี ในด้านของการเงินไม่ดี ไม่ควรเสี่ยงโชค จะมีปัญหากับบริวารนะครับ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ชาวราศีกุมถือว่าคุณจะมีโชคนะ ในเรื่องของการเงินการทองได้รับการช่วยเหลือที่ดี นะครับ ถ้าคุณมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ ส่วนในเรื่องของการงานวันนี้ไม่ค่อยดีนักนะครับ ระวังอุบัติเหตุไม่ควรเสี่ยงโชคในดวงชะตาของคุณ ต่อมาชาวลัคนาราศี มีน ชาวราศีมีนดวงคุณในวันนี้นะครับ ก็ต้องระมัดระวังคนที่เคยช่วยเหลือสนับสนุนคุณเนี่ย นะอาจจะไม่ได้ช่วยคุณในช่วงนี้ นะครับ ในด้านของการเงินเนี่ยก็ถือว่าจะมีรายจ่ายไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้าม แต่คุณก็จะรับโชคลาภกลับเข้ามาด้วยด้วยเช่นกัน ไม่ควรที่จะทะเลาะเบาะแว้งนะ มีเกณฑ์ในเรื่องของความรักจะมีปัญหาด้วย ในดวงชะตาของคุณ นะครับ โอเคครบ สิบสอง ราศีแล้วนะ เดี๋ยวจะมาเสี่ยงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณในวันนี้ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ <coughs> ใบที่หนึ่งนะครับ ใบที่สอง <coughs> พบใบที่สาม โอเคให้เวลาสิบวินะเริ่มเช็ดหมอซานสี่หมอฉีดป่วยก็จับคุณเลือกไพ่ใบที่หนึ่งของคุณได้คว้า เด็กถือดาบนะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีคนคอยมาแอบดูแอบส่องคุณ นะครับอาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าอยากมารู้นู่นรู้นี่รู้นั่น นะการงานของคุณเนี่ยนะครับมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานไม่ควรทำอะไรรีบร้อนจนเกินไปการเงินยังมีปัญหาอยู่ ความรักก็อาจจะดูห่างเหิน นะครับในดวงชะตาของคุณในช่วงนี้นะ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สองที่คุณได้ครับ The Moon นะเพราะฉะนั้นให้เชื่อมั่นในเซนส์ลางสังหรณ์ของคุณการงานระมัดระวังการถูกกลั่นแกล้ง นะครับการเงินระวังถูกโกง ส่วนในเรื่องของความรัก นะคุณบางคนก็อยากที่จะมีคู่มีแฟนก็เป็นธรรมดานะครับ ต่อมาคุณเลือกไพ่ใบที่สามที่คุณได้ปั๊บ ละคิงราชาถือเหรียญนะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินของคุณเนี่ยถือว่ามั่นคงดีไม่ได้มีปัญหา การงานเกี่ยวข้องกับการธนาคารต่างๆถือว่าดี ความรักของคุณเนี่ยนะครับ ก็ถือว่าดีนะไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรในดวงชะตาของคุณด้วยนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วนะถ้าท่านใดสนใจดูดวงชะตากับอาจารย์ก็ติดต่อมาได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ